สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wheelshare Work at Home ค่ะ โจค่ะทำไมอะคะโจเป็นอะไรเนี่ย
คือตอน
ฮะชะเง้อชะแงะ
บอกตามตรงนะกังวล
กังวลอะไรคะ
กังวลพี่เพชรเนี่ยแหละ จะบอกให้
ทำไม
คือกำลังมองหาว่าพี่เพชรเนี่ยซ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าของพี่เพชรอยู่ตรงไหน เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ค่ะ
เป็นช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า
โจนี่พี่บอกให้ว่าพี่ดีใจมากเลยนะ เพราะว่าอะไรป่ะ คือพี่อ่ะคิดว่าเขาน่าจะซ่อมได้ทุกอย่างในบ้านพี่โจ
ก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่กังวลมากเหมือนแขกรับเชิญที่อยุธยาที่อำเภอสนาวอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่ เขาอ่านว่าอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาป่ะเหอะ
อ่านเสนาได้ไงอย่างนี้ผู้รับเหมาไม่อ่านผู้รับเหมา
น่ะ นอกเรื่องตลอด นอกเรื่องตลอด
ว่าแต่ว่าพี่ซ่อนของพี่ไว้ไหนเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่
วันนี้พี่ไม่เอามา
เฮ้ยพระเจ้าช่วยนี่พี่เพชรตัวจริงวะเนี่ย
พี่เอามาวันหลังอะ <laughs> คือคราวที่แล้วมาแล้วมันแน่นมากจอมันไม่ไหวจริงๆมันแน่นมากเออ
คือมาสัมภาษณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาซ่อม
เออ ใช่ดีกว่าป้าเราไปพบแขกรับเชิญเรา
ไปไป
เราจะได้รู้ว่าเขาซ่อมอะไรเราได้บ้าง
นี่เดินเอียงเลยมึน
โอเคป่ะ ป้าป้าป้า สวัสดีค่ะคุณบอย
สวัสดีครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในร้านละ ค่ะ บอยอิเล็กทรอนิกส์
เข้าทางพี่เพชรนะ
นี่ อยู่กับคุณบอยพอดี
ชอบเลยนะแบบนี้นะ
เออนะ เอางี้คุณบอยรับซ่อมอะไรบ้าง
รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่เกี่ยวกับเอ่อไฟบ้านครับผม
ค่ะ
ใช่ทีวีตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวเตารีดอะไรเกี่ยวกับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบ เอ ซี ครับผม
โอ้ยตาย
ซ่อมได้หมด
ซ่อมได้หมดครับผม
ขอให้เป็นสองร้อยยี่สิบ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นตัวแปลงอะแดปเตอร์จะไม่ค่อย
อ่า
ได้ได้ได้ครับผมได้
ยังได้อยู่
อ๋อยังได้อยู่โอ้ตายละ
ครับผม ทีวีสมัยนี้ก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์หมดแล้วครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมแปลง
อ๋อ
ดีนะ
เป็น
เหมาะกับบ้านพี่
<laughs> ชอบยิ้มดีใจ
<laughs> เอ
แต่ยุคสมัยนี้เนาะอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะ
อ ค่ะ ใช่
ซ่อมเอา
ใช่ครับผม
คุณบอยเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงเล่าพื้นเพให้ฟังหน่อยได้ไหม
ผมมา ผมมาจากระยองครับผม คือพื้นเพผมคือพ่อแม่เขาแยกกันอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วผมก็ดิ้นรนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีแฟนผมอ่ะเขาชวนมา
เก่ง เอาบอยมีแฟนแล้วเหรอ
มาหาทางงานทำ มีแล้วครับผมไม่
เสียใจ
ภรรยาเลย
<laughs> ใช่ครับผมใ
อ๋อ
เออเขาแต่งงานแล้ว
ช่ครับผมก็เลยมามาทำงานพอดีช่วงที่ผมกำลังหาอะไรหาทำเลร้านเนี้ยผมก็อยู่ร้านบ้านเพื่อนก่อนว่าสามเดือน
ค่ะ อืม
แล้วพออยู่นานๆมาเกรงใจเขาอะไรเงี้ยเราก็ขี่รถสามล้อก่อนเมื่อก่อนอะหาตะเวนหาจนหลายที่มากพี่กว่าจะได้นะเกือบสองสามเดือนอะกว่ามาได้เจอที่
อืม
ที่นี่อืม
นี้ไงใช่ครับผม ก็เลยโอเคตอนแรกว่าคิดว่ามันอยู่ในซอยแล้วไปมาปรากฏเดือนแรกอะมัน
อ๋อ
work ไงมันเริ่มมีเงินเก็บแล้วเราเงี้ยเราก็ภูมิใจตัวเองว่าเมื่อก่อนผมมาไม่มีอะไรเลยนะมี
อืม
อืม
มีแต่ตัวของแฟนทั้งนั้นเลยครับผม
ค่ะ
อืม
เงินแฟนอะไรออกเองค่าเช่าบ้านอะไรเองอะไรเงี้ยเดือนแรกแล้วเดือนที่สองผมก็หาเองได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ครับผม
เฮ้ยมันมีคนมาซ่อมขนาดนั้นเลยเหรอบอย
เยอะครับผมเยอะ
โอ้
แต่ก็
ครับผม
พัทยาเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะ
จริงอะนะดูทีวงทีวีเครื่องซักผง
ใช่ครับผมมันข้างในมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ครับผมแล้วมันเป็นแบบพื้นที่ว่างเปล่าให้คนที่เข้ามาจับจองเป็นรายปีอะไรเงี้ยคนนอกพื้นที่เขาจะมาเช่าอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะขับรถตอนเย็นออกไปซื้อของ
อืม
แล้วเราอ่ะต้องมาเปิดร้านเจ็ดโมงเพื่อที่จะดักเขาดักเขาเพื่อที่เขาจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมตอนเช้า
อืม อ๋อ
อืม
มาทิ้งหรือจะบอกเขาถามว่าพี่เอาเย็นไหมหรือตอนไหนไหมอะไรนะผมจะซ่อมให้เลยแล้วตอนเย็นเขาก็กลับมาจากขายของที่ข้างนอกอะไรตามชายหาดเงี้ย
อืม อืม
เขาก็มาเอาไปอะไรทำนองเนี้ย
ลูกค้าที่เอาสินค้ามาซ่อมเอาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาซ่อมส่วนมากจะเป็นอะไรเสียเยอะที่สุด
ที่ร้านผมนะครับผมก็คือทีวีเป็นลำดับหนึ่งครับผม
โอ้โห เออก็จริงอะนะ
ทีวี
ใช่ครับผมเครื่องเออเครื่องซักผ้าเป็นลำดับสองครับผม
ทีวีเยอะมาก เออเครื่องซักผ้าก็จริงเยอะอยู่
ใช่ ลำดับสามก็พวกเอ่อจิปาถะพวกเกี่ยวกับหม้อเตารีดดูเครื่องดูดฝุ่นพัดลมอะไรพวกเนี้ย
อื
ก็จะเป็นของชิ้นเล็กหน่อย
ม
ใช่ใช่ช่อง
ใช่
เออแล้วอย่าง
ชิ้นเล็กน้อยหน่อย
ทีวีนี่คือแบบไหนได้ซ่อมได้บ้างคือบอกของพี่ที่บ้านเนี่ยนะมันจะเป็นแบบจอแบนเงี้ย
อืม วกกันเข้ามา
พอจะได้ไหมฮะใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนต้องบอกรุ่นก่อนดีว่าแต่ก่อนคือจอเขาเรียกจอโค้ง
นิดนึง เออเออ
จอแก้ว
จอ
เออ
อ๋อใช่
อ่า
จอแก้ว
ครับผม
สมัยนู้นเลยอ่ะ
ไงทีนี้ของพี่เป็นแบบแล้วอะไรที่แพงสุดที่ซ่อมมาเนี่ย
พลาสมาครับผม
พลาสมาเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
คือพลาสมาพี่เพชรมันเป็นยุรุ่นบุกเบิก
ใช่ใช่ครับผม
มันเป็นจอแบนรุ่นแรกเลยเพราะฉะนั้นมันยังไม่เทคโนโลยีมันยังไม่ support เรื่องของจอแบนไง
อ่า ไปถึงไหนใช่ไหม เรื่องของเรื่องคือพี่จะได้ไม่ต้องเอาพลาสมามาซ่อม
ใช่ <laughs>
<laughs> ใช่ไหม
วกกลับมา
เออวกกลับมาวกกลับมา
แต่จอแบนสมัยนี้ก็เสียละรุ่นใหม่
ใช่ครับผมรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันก็อะไหล่มันแพงครับผมพี่
อ๋
ๆอ่า
มันไม่เหมือนจอแก้วสมัยก่อนที่เราสามารถซ่อมและซื้อตามอะไหล่ทั่วไปได้เ
อ
อืม
ดี๋ยวนี้มันต้องศูนย์ไม่ปล่อยครับผมเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่อ่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่เราต้องมีตัวแทนแล้วเราต้องไปตีสนิทกับพ่อค้าพวกนี้
อ๋ออ๋อ เขา
อ๋
ครับผม
ถึงปล่อยอะไรออกมา
ใช่ใช่ก็ต้องปล่อยครับผมเพราะไม่นั้นเขาต้องศูนย์มันจะ
ออืม
ไปเบิกศูนย์เนี่ย
ใช่ใช่เบิกศูนย์ครับเรามัน
อ่า
อ่า
จะเราตีราคาส่วนมากจะไม่ค่อยผ่านเพราะศูนย์มันปล่อยอะไหล่มาแพง
อืมอืม อะไรที่ซ่อมง่ายที่สุดล่ะ
อืม อ้าว
หม้อครับผม หม้ออันดับแรกเลยครับผม
แล้วราคาล่ะราคาแบบอะไรที่ถูกสุด
หม้ออีกครับผม <chuckles> ใช่ครับผม
ก็หม้อเนี่ยโจฉันจะเอาหม้อมาซ่อม
<chuckles>
คือผมสงสัยพี่บอยนี่เราเพิ่งรู้จักกัน อะไรซ่อมง่ายสุด หันหน้ามาอย่างนี้ หม้อไอ้พี่ หม้อไอ้พี่หม้อ เฮ้ย มีปัญหาอะไรดูดูเหมือนหน้าจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
หรือ
<laughs> เดี๋ยวพี่เอาหม้อมาให้บอยซ่อมเอามาสักสิบชุดคือพี่
เฮ้ย
ฮะ
สิบชุด
มีเยอะเยอะมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมีทั้งเก่าทั้งใหม่มันถูกด้วยไงถ้าเกิดว่าเอามาให้บอยอ่ะ
โอ้ เออ
บอยลดราคาให้พี่บ้างดีไหนๆเราก็นั่ง Wheelshare เหมือนกันบอยต้องรู้นะ
แต่พยายามเกี่ยวตลอดเลย
บอยต้องรู้นะ
เอ้ยอย่างนี้ดีกว่า เข้าเรื่องดีกว่า
ฮะ
เพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้าน
อ๋อ ค่ะ
เผื่อใช้เทคนิคนี้ได้ work at home เผื่อซ่อมอะไรเองได้ มีอะไรซ่อมง่ายๆไหมที่พี่พอจะช่วยได้ทำได้
ค่ะ อ๋ออยากลองอยากเรียนรู้อยากเรียนรู้
อยากลองอยากลองอ่า
ที่ซ่อมได้ก็คือน่าจะเป็นพัดลมครับผม
พัดลมนะ
ใช่ครับผม ง่ายที่สุดครับผม
เออ ซ่อมได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับผม
พี่เบิร์ดถึงบอกไง
ซ่อมได้
ว่า
ซ่อมได
ซ่อมได้้
อย่างนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ว้าว ไม่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไป
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวโจไปลองซ่อมสิ
ช่วยช่วย อ่า ซ่อมได้ พี่บอยเริ่มแรกก็คือว่าซ่อมง่ายๆคือพัดลม
ใช่ครับผม
โอเค แล้วเราดูอาการยังไงวิธีการดูเนี่ย
ที่เอามาซ่อมที่สุดก็คือมันจะหมุนช้าครับผม แล้วมันจะฝืด
หมุน
หรือถ้าเราใช้ไปแล้วมันจะดังกรอบมันจะ
เพราะอะไร
เสียง เอ่อ บูชมันเสียครับผม บูชภายในครับผม
บูทมันมันต้องอยู่ที่เท้าสิ
ไม่ใช่ครับผม นั่นบูชรองเท้าครับผม
อ๋อ
อันนี้บูชพัดลมครับ
อย่าโกรธนะอย่าโกรธนะกลัวเอากล้ามโคตรใหญ่เลยกลัว
<laughs> ครับผม <laughs>
ไม่น่าโกรธนะนะหมุนอย่างนี้
ปกติใช่ครับผม
อ่ะใช้มือหมุนเอา
อันไหนฮะ อันนี้ฝาล็อกตะแกรงครับผม
ฝาล็อกตะแกรงอันนี้ตะแกรง
ใช่ครับผมอันนี้ตะแกรง
ฝาตะแกรง
อันนี้เราก็จะไขน็อตออกสามตัวก่อนครับผม ทีนี้เราจะ
นี่คือส่วนมากที่เสียเลยมีแค่นี้
ใช่ครับผมครับเลย
พัดลมอ่ะไหนบูทคือตัวไหนครับ
บูชมันอยู่ข้างในครับผมเนี่ย มันอยู่ตัว
ข้างในอีกเหรอ
อยู่ร่องใช่เราต้องแกะ แกะออกอีกครับผม ไขน็อต ไขน็อตตัวนี้ออกก่อน ใช่ ตัวนี้ได้เสร็จแล้ว เอาไม้มาแหย่รูครับผม นี่ถนัดแหย่รูไหมครับผม
อุ้ยถนัดเลย
นี่ครับผม แล้วเราก็ขันน็อตอีกสี่ตัวครับผม
อ่า ขึ้นให้สุดแล้วลงให้มิด
นี่เราก็ดึงออก นี่ตัวนี้มันจะเสียบ่อย
อ๋อตัวนี้ถึงมีอะไรขายไง
ใช่ครับผม
อันนี้คือบูทเหรอ
ใช่ครับผม บูชครับผม ถ้าตัวนี้มันสึกแล้วมันจะเป็นฟันปลาหรือเป็นขรุขระมันจะไปกินบูชครับผม พอไปกินบูชอ่ะ มันข้างในมันจะมีสำลีซับน้ำมันอยู่ครับผม ถ้ามันเกิดความร้อนแล้วซับ ซับน้ำมันมันจะออกมา มาช่วยหล่อลื่น
อ๋อมันก็จะสึก
ใช่ครับผม ตัวนี้มันจะสึกสึก
อืม
สึกไปพร้อมๆกับตัวนี้ครับผม ถ้าเวลาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนทั้ง ทั้งชุดครับผม
ถ้าสึกก็บวชใหม่
ใช่ครับผม
แต่ถ้าสามบวชไม่ได้นะ
<laughs>
แล้วอย่างนี้เราคิดเงินยังไงฮะ
อันนี้ผมคิดขั้นต่ำอยู่ สองร้อยห้าสิบ ครับผม
แต่ถ้าซ่อมแพงกว่านี้ก็ไม่คุ้มละเพราะเพราะ
ใช่ครับผมถ้าซ่อมแพงนี้ผม ถ้าลูกค้ายกมาผมจะบอกเลยว่า ตัวเนี้ยซ่อม สองร้อยห้าสิบ นะซ่อมไหม เพราะผมจะไม่เสียเวลามาแกะอย่างงี้ไง
อืม เออเออเราดูอาการปุ๊บเราก็รู้ละอืม
ผมจะบอกราคา ใช่ผมจะบอกเลยว่า เออ ตัวนี้ซ่อม สองร้อยห้าสิบ ว่าซ่อมไหม อะไรเงี้ย
อืมถ้าแกะเสียเวลา
ใช่เขาจะแกะเสียเวลาครับผม
อืม แล้วแพะเสียเวลาไหม
ไม่เสียครับผม มันกินได้
อ๋ออย่ากำหมัดดิอย่ากำหมัดดิเฮ้ยโกรธอ่ะ
กินได้ <laughs>
จากที่เพชรได้เห็นคุณบอยสอนพวกเราแล้วนะคะทำให้เพชรนึกขึ้นมาได้ค่ะว่าบางครั้งบางหนนะคะ เราก็มักจะคิดไปเองก่อนค่ะ ว่าอันนี้ยากอันนี้ทำไม่ไหว โดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำมันเลย ซึ่งเมื่อคุณบอยค่อยๆอธิบาย สิ่งต่างๆก็ดูง่ายไปทันที เหมือนปัญหาในชีวิตคนเรานี่แหละค่ะ แค่เปิดใจรับฟังบ้าง ทุกอย่างก็จะดูง่ายลงเหมือนกัน ขับรถ
ขับใครขับ
ใช่ครับผม
อืม
ไปยังไงอ่ะ
ผมขับเองครับผมนั่นแหละ
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน ยู เอส โอ ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
คืออยากจะรู้ว่าพี่บอยเนี่ยไปเรียนซ่อมจากที่ไหนอะครับ
อ๋อ จากอาชีวะพระมหาไถ่ครับผม
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่พัทยากลางครับผม
ใกล้ๆ
อืมตรงนี้
เออแต่ว่าถ้าเราสังเกตนะที่เราไปคุยกับคนพิการหลาย ๆ ท่านมาเนี่ยก็คือหลายท่านก็จบมาจากอาชีวะพระมหาไถ่
ประสบความสำเร็จ
ใช่
ทุกคนเลยนะ
ใช่ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าชีวิตในโรงเรียนอะในอาชีวะพระมหาไถ่เนี่ยเป็นยังไงบ้างทำอะไรยังไง
ผมก็เข้าไป ผมก็ไปเป็นนักกีฬาในนั้นด้วยครับผม
อ๋อหน้า
ใช่ครับผม ไปเป็นนักกีฬาทีมชาติว่ายน้ำตั้งแต่อายุ สิบเก้า ครับผม
ไม่ธรรมด
เป็น
อ๋อ
ามีหน้าตัวแบบบึกเลยเนาะ
ใช่ดูเขามีแข็ง้แรงแล้วดูโจสิ
โอ
อ๋อล่ามเหมือนกันน่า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 ยังไงแล้วยังไงแล้วเรียนเรียนยังไงล่ะเวลาเรียนอ่ะ
ก็เรียนเรียนไปด้วย
ใช่
ก็ใครถนัดด้านกีฬาอะไร เรา เขาจะมีคอร์สให้ลงครับผม
ค่ะ
แล้วเราจะเป็นตัวแทนของพระมหาไถ่ เราไปแข่งตามจังหวัดที่มีตามพวกซีเกมส์อะไรที่มหาที่เขาส่ง
ค่ะ
ส่งกันผม
อืม
แล้วเวลาเรื่องเรียนล่ะนี่เรื่องนี่คุยมาแต่เรื่อง
เรื่องเรียน drop ได้ครับผม drop ได้ครับผมผมก็
drop ได้ด้วยอ๋อ
ไม่แต่เขาเขาคือเขาเก่งนะแล้วคือตั้งเรียนด้วยเล่นกีฬาด้วยแล้วดูเขาสุขภาพจิตดีอ่ะฝึกงานไหม
เล่นกีฬาด้วยใช่จบแล้ว
ใช่ครับผม ฝึกงานครับผม
ไปฝึกที่ไหนอะคะ
เขาจะส่งครับผม แต่ของผมอะฝึกในที่มหาไถ่ เพราะผมเป็นอัมพาต
พี่ถามหน่อยว่าอย่างที่อาชีวะพระมหาไถ่เนี่ยคือพอเราจบปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปทำงานปุ๊บมีปัญหาไหมคือพี่เคยคุยกับอาจารย์เหมือนกันนะบางครั้งเนี่ยต้องตามไปแก้ปัญหาถึงสถานประกอบการอันนี้ของบอยมีปัญหาอะไรป่ะ
มี มีครับผม
มีใช่ไหม
มีเกี่ยวกับเรื่องที่นอนและห้องน้ำครับผม
อ๋อ
ผมโดนฝึกงานเสร็จแล้วผมก็ไปกรอกสมัครได้ทำงานที่ เอ่อ กาญจนบุรีครับผม แล้วมัน มันไม่มีเตียงนอน เราต้องนอนกับพื้น แล้วห้องน้ำมันเป็นแบบห้องที่ทางเดินคนเดียวแคบ
อ๋อ ค่ะ
ๆ
อ๋อ
ประมาณ ห้า เมตร เราต้องคลานไป อย่างเงี้ย
โอ้โหเออ
ใช่
อืมอันนี้
ก็ไม่ไหวนะ
แล้วผมก็ทนอยู่มาสัก
ก็จะมี
สาม เดือน มัน
อ่าอืม
ผมก็เลยจำเป็นต้องกลับมาจากมหาไถ่อีก
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วกลับมาปุ๊บแล้วก็ค่อยหางานอื่นต่อไป
ใช่ ๆ ต้องหาเงินอื่นต่อไปครับผม
ค่ะ
แล้วคอมพิวเตอร์ซ่อมได้ไหม
ใช่ ไม่ครับผม คนละสาขาครับผม
อ๋อคนละสายงานกัน
ใช่คนละสายงานครับผม
เขาอันนี้เขาเครื่องใช้ไฟฟ้าละมั้งใช่
เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ
ใช่ใช่ครับ
ไหมคะ
นี้อืม
ผมใช่คนละแผนก
แล้วอย่างนี้เอ่อบอยลองเล่ากิจวัตรประจำวันชีวิตประจำวันณปัจจุบันให้ฟังหน่อยก็คือพักอยู่ที่นี่เลย
ใช่ ผมก็ทำ
อืม
ตื่นมาก็เก็บกวาดบ้าน แล้วก็รดน้ำต้น
เก็บกวาดบ้านสิกวาดบ้านทำไมล่ะ <laughs> เก็บกวาด
ใช่ <laughs>
เขาคนระยอง
บ้าน เออ
ใช่ครับผม
อ่า
เออ
<chuckles>
เก็บกวาดบ้านนี่คือบ้านของน้องเลยใช่ปะคะ
ใช่ครับผม เป็นบ้านเช่าครับผม
ค่ะ ทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
ตื่นเช้ามาผมก็ต้องอาบน้ำ แล้วก็เปิดร้าน เจ็ด โมงเพื่อที่
อาบน้ำอยู่แล้วแหละโอ
ใช่ครับผ้ม เพื่อที่จะมาดักลูกค้าตอนเช้าครับผม
เออ
เพราะลูกค้าก็ต้องออกไปขายของประมาณ
อ๋อ
แปด โมง
เออเราก็คือต้องตื่นเช้าหน่อยเพื่อที่ว่าเจ็ดโมงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดร้านละ
ดักเขา ใช่ ใช่ครับผม
เออเพื่อเวลาลูกค้าผ่านปุ๊บก็จะได้
เอา
สะดวกมาก
นะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่พักที่นี่ทำงานที่นี่
ค่ะ
ใช่ครับผม
แค่ตื่นปกตินี่แหละเราก็รีบมาเปิดเพื่อที่ให้ลูกค้าเอาของเอาอุปกรณ์
เอามาแล้วตอนเย็นก็
ใช่
มาซ่อม
อาจจะแบบผ่านแวะมารับกลับอะไรอย่างเงี้ย
บริการรวดเร็วไง
ใช่
ส่งเช้าเย็นได้ถูกไหมครับ
เออ
ใช่ครับผม
ก็ดีนะดีนะ
ดีมากดีมาก
บอยอะแล้วทำความสะอาดบ้านอะไรยังไงนี่บอยทำไงอะคะ
ทำเองครับผม ฝาดถูอะไร ป ได้ปกติทุกอย่าง
ทำได้ทำได้
ทำได้หมดทุกอย่างแต่ตะกี้นี้ที่ฉันก็เห็นเขาหนีบ
ครับผม ใช่ครับผม
ทำ
ไม้กวาดจ้ะ
ทำได้เนาะแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่เพชรบอยพูดถึงอะไหล่
อันหนึ่งเออ
อาใช่
อะไหล่ที่จะต้องเอามาซ่อมเสริมแล้วเราไปหาอะไหล่จากไหนอะครับ
อ๋อ ต้องขับรถไปซื้อที่เทพประสิทธิ์ประมาณสัก สิบ กิโลครับผม
ขับรถ
ใช่ครับผม
ขับใครขับไปยังไงอะ
อืม
ผมขับเองครับผมเนี่ยแหละ
ทำเอง
เฮ้ย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนเคยเห็นแต่แบบที่แบบที่เขามีขายเป็นชุดอุปกรณ์อ่ะ
เขาเรียก hand control
ใช่ใช่ hand control
อ่าใช่ไหมสำหรับคน
เออ hand control สำหรับคนพิการไม่แปลกแต่สำหรับบอยแปลกไง
อ๋อ
บอยทำยังไง hand control
ทำยังไงอะครับ
ไม่ใช่ครับผม
ของบอย
ผมก็ซื้อแป๊บมา ห้าร้อย ครับผม ลงทุนทำเองครับผม
ฮะบอยทำเองเหรอ
ใช่ครับผม
hand control เนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ทำยังไงอะไรยังไงอ่ะ
แต่มันอันตรายหรือเปล่าบอยแอบถามก่อน
ไม่อันตรายครับผม เพราะผมไปสอบใบขับขี่ คนที่เขารับรองเขาก็ว่ามันใช้ได้ครับผม
เออแล้วอย่างพี่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่เอามาให้บอยทำ hand control บอยก็ทำได้
ได้ครับผม
แล้วบอยคิดพี่ห้าร้อยนะ
อ๋อ ก็ได้ครับผม
โอ้ยบอยน่ารักอ่ะเฮ้ยโจบอยน่ารักอ่ะ
คือจะไม่ให้เหลืออะไรเลยว่างั้น
อะไร
ประหยัดเต็มที่
ก็เดี๋ยวฉันซื้ออันนี้มาให้ก็ได้ซื้อแบบอุปกรณ์แต่ของพี่มันพิการเป็นเยอะอ่ะแล้วของพี่ต้องใช้แบบไหนบ้างไม่รู้เนาะ
ก็ต้องใช้แบบ control แบบของดีครับผม
เออต้องใช้ครับ
อย่างของผมแบบบ้าน
อ๋อ
ๆ ครับผม
อันนี้เริ่มแพงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม มัน
เราให้สามีเราขับให้ต่อไปแหละถูกละเออ
อ่า อันนี้ดีที่สุดแล้วประหยัดสุดเลย
ดีละเออใช่ใช่ถูกต้องละ
<laughs> ไอ้สามีเลี้ยงดีที่สุด
ดีละ
คุณผู้ชมครับผมได้เห็นรถของคุณบอยแล้วนะครับบ่งบอกถึงใจที่สู้อย่างไม่ท้อถอยจริงๆเลยนะครับและจากที่ได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับผมพบว่าเขาเป็นคนช่างคิดช่างประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยทีเดียวครับน่าจะเป็นเพราะว่าคุณบอยนั้นไม่เคยปิดโอกาสตัวเองด้วยคำว่าพิการนั่นเองครับ
เป็นอะไรมือมือ
คัน
คันทำไมพี่เกาให้ตรงไหนคันตรงไหนบอกมา
ไม่ คืออยากจะโชว์เขาบ้างอ่ะอยากจะโชว์เขาบ้างคือเขาเก่งเรื่องซ่อมแซมเรื่องนู้นนี่ผมว่าเขามีฝีมือ
อ๋ออยากลองอยากลอง แล้วโจล่ะ
ผมไม่มีแต่ผมอยากจะโชว์ไง
อยากจะ
ว่าโชว์ว่าช่วงหน้าเนี่ยของเราก็มีเหมือนกันมีไอเดียการประดิษฐ์ประดอยทำเผื่อพัฒนาไปเป็นสินค้าเอามาขายเดี๋ยวโชว์บ้าง
อ๋อ อ่า ใช่เผื่อว่าบอยเนี่ยจะได้เอาไอ้ตัวของเราที่เราทำเนี่ยนะเผื่อเอามาใช้เอามาขายแขวนนู่นนี่อะไรอย่างงี้ที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าในช่วง
ดี ไอวาย Wheel ครับ
ดี ไอ วาย Wheel ค่ะ
ปลุกความเป็นศิลปินในตัวคุณ ด้วยเสื้อยืด handmade ดี ไอ วาย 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 วาย
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน ยู เอส โอ ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
ปลุกความเป็นศิลปินในตัวคุณ ด้วยเสื้อยืด handmade ดี ไอ วาย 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 ขั้นตอนการทำเสื้อยืดนะคะ เราก็เตรียมเสื้อยืดไซส์ที่เราใส่ได้นะคะ ไม่ต้องทำให้คนอื่นนะคะ เราก็ใส่ของเราเองค่ะ แล้วก็เราก็หาเศษผ้าที่บ้านนะคะ มาตัดเป็นดอกไม้ วันนี้เราจะทำลายดอกไม้นะคะ จากนั้นเราก็เตรียมปืนกาวไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีง่ายๆ คือเอาผ้าติดกับปืนกาวแล้วก็ไปติดที่เสื้อนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไหมสีที่เราเลือกไว้ อาจจะเป็นสีขาวสีม่วงสีเขียวได้หมดนะคะ วันนี้เราขอเลือกใช้สีม่วงนะคะ เข็มหมุดก็อาจจะใช้เอาไว้เนาง่ายๆนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าหลุด สุดท้ายก็จะเป็นลูกปัดนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เอาผ้าที่เราตัดเอาไว้เป็นรูปดอกไม้นะคะ วางคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะวางตรงไหน ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปืนกาวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ติดไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ เราแค่จะมาร์กจุดเฉยๆ เพราะเดี๋ยวตอนที่เราเย็บเราอาจจะต้องใช้เข็มหมุดช่วยนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลองเขย่าดูมันไม่หลุด แต่ว่าถ้าไม่ชัวร์เราก็ใช้เข็มหมุดอะติดไว้อีกนิดนึงนะคะ กันได้กันมันหลุดออกมา แล้วก็จะได้ลายสวยงามละ จากนั้นเราก็เตรียมไหมที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ได้เป็นด้ายเดี่ยวก็พอนะคะ เย็บเนาก็คือการเย็บแล้วก็เว้นระยะนิดนึงนะคะ เย็บแล้วก็ดึงดึงไม่ให้เสื้อมันย่นนะคะ เอามือดึงดึงไว้นิดนึง ดอกสุดท้าย จากนั้นเราก็จะทำลูกปัดมาติด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึงด้วยลูกปัดที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็เย็บลงไป สองครั้ง แล้วเราก็กะอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เย็บให้มันเป็นตา ให้เป็นดอกไม้ยิ้มยิ้ม ก็ใส่ลูกปัดเข้าไปสัก ห้าหก เม็ดนะคะ ลูกปัดบางเม็ดมันจะไม่สามารถ ร้อยเข้าไปได้ แล้วก็เปลี่ยน แล้วเราก็ จิ้มลงไป มันก็จะได้ประมาณนี้ ปากมันยังไม่ยิ้ม เดี๋ยวเรา สอยตรงกลางนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ ทำให้มันเป็นยิ้มยิ้ม จากนั้นเราก็ทำอีก ทำอีกสักดอกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้หน้ายิ้มของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานไหน แม้แต่งานแฟนซี คุณก็สามารถจะมีเสื้อยืดเท่ๆไว้ใส่ได้กับทุกงาน ด้วยเสื้อยืด ดี ไอ วาย View นะคะ
เป็นไงคะคุณหายคันไม้คันมือยังคะ
หายแล้วพี่อยากจะ
หายสนิทเลยใช่ไหมคะ
อยากจะบอกว่าเฮ้ยไอเดียพวกนี้ดีนะ
ใช่
อืมเอาไปทำได้นะคุณบอยนะ
แฟนผมก็ชอบครับผม
นะใช่ไหม
โอ้
ใช่ครับ
เป็นคนโรแมนติกนะเนี่ย
เดี๋ยวลองอีก <chuckles>
แล้วโจล่ะ
เหมือนกันเลยพี่
ไม่เหมือนสิโจ
ผมไม่ใช่โรแมนติกแต่ผมจะให้แฟนทำให้ตลอดเลย
ทุกอย่างแต่จริงๆคุณผู้ชมถ้าพูดจริงแล้วนะโจให้ภรรยาทำให้ทุกอย่างเลย
จัดกระเป๋ายังไม่จัดเลย
เออ
<laughs> ยังงงๆจัดเสื้อผ้านี่จะงง
ทุกอย่างทุกอย่างแต่ก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะแบบเนี้ยเออ
<laughs> สบายดี
ใช่
นะจริงๆก็คล้ายๆกันนะพี่ก็ให้พี่บีทำให้ทุกอย่าง <laughs> เหมือนกันแหละ
ปรับละ <laughs>
เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วอยากให้พี่บอยนะครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
อ๋อ อยากจะพูดถึงคนที่พิการอยู่ต่างจังหวัดครับผม เอ่อ ที่อาชีวะพระมหาไถ่เปิดรับคนที่พิการทั้งร่างกาย อะไรพวกเนี้ยครับผม เขายังรับให้ฝึกอาชีพอะไรเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นครับผม
ร้านของบอยอยู่ตรงไหนไหนบอกหน่อย
อ๋อ ร้านผมอยู่พัทยาใต้ชัยพฤกษ์สองครับผม ทางเข้ามาสนามกีฬาครับผม
อืม ค่ะ
เปิดเจ็ดโมงปิดสองทุ่มครับผม
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์สามสองเจ็ดเจ็ดหกสามครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะขึ้นเอาไว้ให้บอยนะคะ
ครับ
โอ้
แล้วก็
ผม
ดีใจพี่
ทำไมอ่ะ
พี่ใจดีขนาดนั้นบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะขึ้น
อ้าว
ขึ้นเบอร์โทร contact ให้ปกติเขาจะบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะเก็บบิลนะค่าโฆษณา
ก็นี่ไงโจ โจโจเข้าใจคำว่า barter ป่ะ อ่าเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ คือพอเราแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันพี่ขึ้นเบอร์ของน้องบอยให้
เสร็จแล้ววนกลับมา
แล้วเดี๋ยวบอยก็ซ่อมหม้อให้พี่ <laughs> สิบใบอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ใช่ป่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวยังไงก็กลับมาที่เดิมตลอดเลย
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ให้คุณผู้ชมมาชมพวกเราใหม่ดีกว่าครั้งหน้านะครับ
ค่ะค่ะ
ทุกวันพฤหัสประมาณเก้าโมงครึ่งครับ
และสำหรับคนที่อยากจะชมเราทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะ search คำว่า Wheelshare แล้วก็เข้าไปในนี่เลย Instagram ก็ได้ใน Facebook ก็มีนะคะ หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะคะ ก็จะเจอกับภาพเบื้องหน้าเบื้องหลังของเรานะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากค่ะ
ครับ พี่บอยขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ